ก็สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม ก็วันนี้จะมา รีวิวนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คันเล็กนะครับ ห้าสิบซีซี นะครับ เป็นของหายากของสะสมนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ พาชมถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ Honda นะครับผม XL ห้าสิบ เอส นะครับ ห้าสิบ ซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ่อ ใช้เครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับ เป็นรถวิบากท่อยกคันเล็กนะครับ ปีน่าจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งเก้าเจ็ด ปลายๆนะครับ ถึง หนึ่งเก้าแปด กว่าๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เผื่อเพื่อนๆคนไหนมีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ รถเป็น เอ่อ เดิมๆแห้งๆนะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านหน้าใช้ล้อ เอ่อ ขอบ สิบหก นะครับผม ตอนนี้ใช้ขอบ สิบหก อ่า ยาง สองจุดห้า นะครับ ตอนนี้ที่ขาดก็คือ เอ่อ เดิมทีจะมียางหุ้มโช้คตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ไม่มีนะครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายขวาเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ไมล์เดิมนะครับ ใช้งานมา สองพันห้าร้อย อ๋อ โทษทีนะครับ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ กิโลเมตรนะครับ มีตัว set trip ด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถ set trip ได้ ระบบไฟเป็นอันนี้ใช้เป็นหกโวลต์นะครับใช้หกโวลต์ มีแบตเตอรี่นะครับ อันนี้แบตค่อนข้างเสื่อมนะครับ แต่พวกระบบไฟ ไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟท้ายใช้ได้หมดนะครับ อันนี้เปิดปิดไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แต่นะครับอันนี้ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำปรับไฟสูงไฟต่ำนะครับ กระจกก็ได้เป็นของแท้มาเลยนะครับ Made in Japan ติดมานะครับ ที่เท่าที่ไป search ดูในเน็ตก็จะใส่ข้างเดียวนะครับข้างขวา ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันมีบุบนะครับนิดนึงนะครับข้างหน้า ซ่อมได้นะครับ อันนี้เป็นเพจที่ติดมากับรถนะครับ เครื่องก็เดิมๆนะครับ อ่า ซีซี นะครับ จะระบุไว้ตรงนี้นะครับ สี่สิบเก้า นะครับ ซีซี นะครับ ก็ในชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับก็จะมีแบบซีดนะครับตามอายุนะครับ แต่เป็นของแท้ของเดิมตรงรุ่นนะครับ ตะแกรงหลังนะครับก็ เป็นของเดิมติดรถมานะครับด้วยได้มาด้วยนะครับ เบาะแท้เดิมนะครับก็มีขาดตรงนี้นะครับก็อันนี้ซ่อมไว้ชั่วคราวนะครับ ยังไม่ได้ไปหุ้มใหม่เสียดายหนังเดิมนะครับ ด้านหลัง มีตัวล็อกหมวกกันน็อกมาด้วยนะครับ ตัวล็อกหมวกกันน็อก ยังใช้งานได้นะครับ พวกเอ่อบางเอ่อ กันบางโซ่ตรงนี้ก็ยังเป็นของเดิมนะครับเป็นเหล็กนะครับ โซ่หน้าไอโซ่สเตอร์นะครับ ยังเป็นของเดิมโรงงานที่ติดกับรถมาอยู่เลยนะฮะ ด้านหลังนี่จะเป็นล้อขอบสิบสี่นะครับ ขอบสิบสี่ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟท้ายของแท้หมดนะครับ จะเป็นสแตนเล่นะครับ Made in Japan โช้คหลังซ้ายขวานะครับ ยังสภาพดีครับ ท่อยก แล้วก็มีคาบูนะครับ คาบูเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่เปลี่ยนคาบูใหม่นะครับ ของเดิมก็ยังมีนะครับ ของเดิมตอนแรกเอ่อก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ไปให้ช่างเช็ค ช่างเอ่อบอกว่าคาบูน่าจะเสีย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ตอนนั้นคือเอ่อถังน้ำมันครับ มันไม่สะอาด อันนี้ผมก็เลยใส่ไว้แล้วก็แล้วก็ใส่กรองใส่อะไรเพิ่ม ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนกลับไปใช้ของเดิมนะครับ มีของเดิมด้วยก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับพวกไม้ต่างๆยังใช้ได้นะครับ เกียร์มีห้าเกียร์นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท ตอนนี้ลองสตาร์ทแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้านะครับ อ่า ไฟหน้าใช้ได้ สูงต่ำ ปึ๊บ อ่า ไฟหน้าสูงต่ำนะครับ ใช้ได้ ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้าย ขวานะครับ ไฟท้ายติดนะครับ โอเคนะครับ ครับก็อันนี้ก็ <coughs> ผมลองยก ใส่เหล็กนะครับท้ายรถให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็รถน้ำหนักน้อยครับ ประมาณ เจ็ด เจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับผม ก็เหมาะสำหรับขับเล่นนะครับ แล้วก็ไปทริปไปแคมป์นะครับ ยกใส่ท้ายรถนะครับ ไปขับเล่นได้นะครับคันนี้ ก็สภาพเดิมๆเลยนะครับผม Honda XL ห้าสิบ เอส นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ เครื่องยนต์ อ่า สี่จังหวะนะครับ ห้าสิบ ซีซี นะครับ ล้อหน้า สิบหก ล้อหลัง สิบสี่ นะครับ ก็ระบบใช้ได้ครบนะครับ ระบบไฟนะครับ เบรกดี โช้คยังดีอยู่นะครับ ก็จะมีขาดอุปกรณ์ บางอย่างเล็กน้อยนะครับ เช่นยางหุ้มโช้คหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็ อาจจะมี ชิ้นส่วนนะครับ อย่างเช่นพวกกระเป๋าข้างครับ ซีดบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรแบบเดิมๆแห้งๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็คันนี้ผมเสนอขายไว้อยู่ที่หนึ่ง เอ่อ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ คันนี้ แบ่งๆกันใช้นะครับผม ก็สำหรับสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์เดิมครับของ Sirawit Channel นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า นะครับผม <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ทำคลิปขึ้นมาก็แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็เป็นรถ Honda เอ็กซ์ แอล ตัวเล็กนะครับ ที่หายากนะครับ ที่ผม นั่งหาข้อมูลนั่งดูมานะครับ ในในประเทศไทยนี่มีน้อยมากนะครับ แทบไม่มีเลยนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ต้องการเอาไปใช้นะครับ เอาไปแคมป์หรือเอาไปเก็บไปสะสมนะครับ ก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม สวัส สวัสดีครับ